แจ้งข่าวด่วนจากทางธนาคารธกสนะคะ ออกมาแจ้งข่าวดีช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวน และลูกค้าธกสทั่วประเทศเลยค่ะ ใครที่สนใจวงเงินสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะคะ ติดตามคุณสมบัติเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศนะคะ วันนี้แจ้งข้อมูลข่าวสาร ติดตามอัปเดตจากธกส BAAC Thailand ค่ะธกสแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะสำหรับท่านไหนที่ประสบภัยธรรมชาติหรือว่าภัยพิบัติกับโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายกรณีฉุกเฉินให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบภัยธรรมชาตินะคะ ในปี 2565/66 ด้วยวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาท ในอัตราดอกเบี้ยเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 6 ร้อยละ 0 ต่อปี เดือนที่ 7 เป็นต้นไปนะคะ ดอกเบี้ยเป็นไปตาม MRR ค่ะส่วนระยะเวลาในการขอสินเชื่อนะคะก็คือตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 และจะหมดเขตในวันที่ 31 มีนาคม 2566 นี้นะคะ 2 ก็คือชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นไม่เกิน 3 ปีนับตั้งแต่วันที่กู้ค่ะ แล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนเงื่อนไขแล้วก็หลักประกันนะคะในการกู้ก็คือ 1 ใช้หลักเกณฑ์ประกันหนี้เงินกู้ตามข้อบังคับ แล้วก็วิธีปฏิบัติปกติของทางธนาคารธกสเป็นลำดับแรกค่ะ 2 ก็คือการจำนองที่ดินหรือว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัย ให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละ 95 ของวงเงินจดทะเบียนจำนองบุคคล รับรองรับผิดชอบลูกหนี้ร่วมกันนะคะ หรือว่าใช้บุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกิน 50,000 บาทค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศได้ด้วยตนเอง หรือว่าจะติดต่อสอบถามที่ call center 025550555 ได้ค่ะ เพื่อเป็นสินเชื่อในการใช้จ่ายกรณีฉุกเฉิน ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติภัยธรรมชาติ หรือว่าภัยพิบัติปี 2565 ด้วยวงเงินสูงสุด 50,000 บาท กำหนดชำระคืนไม่เกิน 3 ปีนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ